สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนาคอกอครับ พอดี เมื่อวาน ได้ฟังเพลงอันนี้ผม ว่างๆผมก็ฟังเพลงนะชอบฟังเพลง ฟังเพลงไอ้ วงสามัญชน คงเคยได้ยินนะวงสามัญชนที่เขาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยฮะที่เขาเรียกว่าสามกีบสามกีบนะ ครับผมก็ชอบมากวงนี้นะ เพลงนี้แบบโห ชอบโดนใจนะฮะ อืม อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา ให้ได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อันนี้เนื้อเพลงนะ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการนะ อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะแต่ทำนองเพื่อนก็ไปหาฟังเองว่าผม ไม่อยากร้อง <laughs> ร้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันอินมันต้องมีดนตรีด้วยไงอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยโอ้เพราะมากเพลงเนี้ยไปหาฟัง แล้วมันอ่า มันก็เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการเนี่ยพอดีผม อย่างที่บอกอะผมชอบอ่านนู่นอ่านนี่นะอ่านเรื่องประวัติของประเทศนู้นประเทศนี้อย่างผมดูประเทศสวีเดนนะเขามีรัฐสวัสดิการนะ เพื่อนรู้ไหมว่า ค่าแรงรัฐสวัสดิการเข้าประเทศสวีเดนเนี่ย ค่าแรงตกชั่วโมงละ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทหนึ่งชั่วโมงนะขั้นต่ำเขานะ ค่าแรงขั้นต่ำเขานะ นะครับ แล้วก็ คุณภาพชีวิตของประชาชนชาวสวีเดนเนี่ยขนส่งที่ดี การศึกษาที่ดีการรักษาพยาบาลที่ดีนะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ประชาชนชาวสวีเดนเขาทำงานแค่สี่วันหนึ่งต่อหนึ่งอาทิตย์นะ แล้วก็ทำงานวันละหกชั่วโมงฮะ กฎหมายของเขาเนี่ยลาพักร้อนได้ ยี่สิบห้าวันต่อปีนะฮะ แต่รับเงินเดือนเท่าเดิมนะนะครับคือรัฐสวัสดิการนะลาคลอดได้สี่ร้อยแปดสิบวันนะคือสิบหกเดือน มีคลอดเนี่ยสิบหกเดือนนะลาคลอดได้แล้วก็สามีมีสิทธิ์ลาคลอดได้ด้วยสมมุติว่าอยู่บริษัทเดียวกันเนี่ยนะ แล้วตอนแก่ครับเพื่อนตอนเกษียณเนี่ย ได้บำนาญ สี่หมื่นหกพัน บาทต่อเดือนคิดเป็นเงินไทยนะ ต่อเดือนน่ะ สี่หมื่นหกพัน บาทนะฮะ นี่คือรัฐสวัสดิการโดยแท้จริงนะฮะ ก็มีคนถามเฮ้ยเอาเงินมาจากไหนวะ ก็จากภาษีของประชาชนครับ เพราะว่าค่าแรงเขาแพงนะเขาก็ต้องเสียภาษีแพงเป็นเป็นเท่าตัวเนี่ย ก็แต่ว่ามันก็ไม่กระทบนะว่าค่าแรงแพงแล้วก็สวัสดิการดีอย่างรักษาพยาบาลฟรีมันก็มันก็ไม่เดือดร้อนไงก็เสียภาษีรัฐเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะแล้วก็ กฎหมายเขาก็แรงอ่ะคือหลีกเลี่ยงภาษีไม่ได้อ่ะต้องเสียเป๊ะๆแล้วก็เงินตัวนั้นอ่ะก็มาบำรุงบำรุงรักษาประชาชนดูแลประชาชนก็เรียกว่ารัฐสวัสดิการคือรัฐบาลเขาดีผู้นำดีนะไม่เหมือนผู้นำประเทศขาดขันนะ เอาเดี๋ยวกู้กู้กู้อ่ะกู้ไม่รู้กู้อะไร เนี่ยผมตายไปลูกหลานผมยังเกิดมาต้องใช้หนี้อีกเนี่ยเพราะว่ากู้มาไม่รู้จะพูดยังไงนะไม่อยากจะเหลานะ เหลาไม่เยอะแล้วนะฮะ ก็เก็บมาเล่าว่าอยากให้ เรามีรัฐสวัสดิการนะแล้วก็ กฎหมายอะไรที่ไม่เท่าเทียมกันก็แก้ไขซะ อย่าง อย่างศาลเหมือนกันขออนุญาตพูดถึงด้วยศาลเนี่ยก็อยากให้มีคณะลูกขุนนะเหมือนเมืองนอกอะ มีคณะลูกขุนจากทุกสาขาอาชีพมามาคานอำนาจ ไม่ใช่ว่าตำรวจมีหน้าที่จับ ทั้งจับทั้งสอบสวนทั้งเขียนสำนวนทั้งทุกอย่างหมดส่งฟ้องเนี่ยมันไม่ยุติธรรมไงมันต้องมีลูกขุนมา มาซักค้านลูกขุนทุกอาชีพมาซักค้านว่าสมควรจะฟ้องไหมใช่ไหมเหมือนฝรั่งนะที่เราดูหนังฝรั่งเห็นไหมลูกขุนมานั่งเป็นตับเลยนะ ทุกผิวทุกผิวสีด้วยทุกสาขาอาชีพด้วยมาซักค้านมาดูว่าสมควรจะฟ้องหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้ประเทศเราเขียนสำนวนดีๆอ่ะไม่หลุด บางทีก็ชงชงเหมือนชงกาแฟชงให้มันกินอ่ะ กูต้องฟ้องก็คือฟ้อง กูต้องยกฟ้องคือยกฟ้องคือมัน มันตั้งธงไงผมไม่ได้กล่าวหาในเรื่องจริงเพราะว่าผมก็โดนเคยโดนกล่าวหาคดีผมเป็นสิบปีอ่ะคดีสมาคมยิงปืนเรื่องปืนเนี่ยสิบกว่าปีอ่ะผมอ่ะสู้คดีอ่ะ ก็เก็บมาแล้วครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับมโนกนขกครับออกบ้านใส่มัดเข้าบ้านอาบน้ำสระผมแล้วก็ ดูแลตัวเองและครอบครัวฮะสวัสดีครับ ดูแลตัวเองครับ